ปกติโบราณเด้ร้อยซื้อนี่นะมันทำที่คือต้องกับมา
ลงด้วยนะจ๊ะ สวยกันทุกคนค่ะ
สวยค่ะสวย
สวยจ้ะ กินเลยจ้ะ
ถ่ายคลิปหรือไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดเหรอ ไม่ได้เหลือพื้นที่ให้เพื่อนมันลงเลยลงแล้วก็ตอนมันกินอันสลายโอ้ยังสลาย อันนี้อะไรเหรอ
ชีสกิมจิ
ชีสนี่ทำใส่กินยังไงเหรอ
ชีสเอาเอาใส่
เอาจิ้มเหรอ หรือว่ายังไง
ไม่เอาใส่นี่ไป
เหรอ เอาตอนที่ย่างกันเหรอ
ใช่
เออมาถึงนี้อ่ะอันนี้คืออะไรชีสชีส
ชีสยืด ชีสยืด โอมีอันแบบย่างอันนี้นะกินกล้วยไปส่งหน่อยละ
ตรงให้กับอิ่ม
นางทากินกล้วย
ถ้าฝนตกเนาะเปียกปะเนี่ยว่าหนาเนาะ
สักคำก่อนนะ
ใช่ฉันถ่ายคลิปเราขนาดนั้น
สรุปฉันก็ยังไม่ได้คุยกับมันตั้งแต่เมื่อวาน
อืม
พูดถึงถ้าว่าบอเว้าเรื่องผู้ชายน่ะ ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนสังคม มันเปลี่ยนไปหมองนั้นหมองนี้เราเป็นช่วงไปติดไปนั่นเป็นใจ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 
เอาตะเกียบหาย
เป็นมาลืม
ตะเกียบหาย
ก็ลืมกินน้ำแล้วก็บอกเขาจะกิน
อืม
ไม่เป็นแซ่บด้วย
แข่งอะไรกี่โมง
ค่ะ ขอรบกวนค่ะ
ใช่นก
ไข่นกกินเต็มกระทะแล้วยาย
ใครรบกวนค่ะ ยายขอรบกวน
สามถุงห้าสิบบอมักตอน
ติดพระฝนไหมล่ะฝนหมดมือเลยมื้อนี้ยายไปขายบ้านนอก
เว้า
อยู่ในนี่จ้ะรัง
อยู่ในนี่ละ
ดี
สะพุงนี่น่ะ
ในตลาดนี่ละ
ล่ะคือหัวว่ายายให้ซีมเบิง
อร่อย
เอาย้ายมาบังหันแหน่
ตี
ซิมเบิ่งได้ยาย
ซีมมึงก่อนบ่
อืม
เออบ่เป็นหยัง
แกแซ่บบ่แซ่บสิได้ซื้อ
ประธานเสี่ยวสองร้อยบ่
เอาเอาซีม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 อ่อนๆโหลดทำยังไงโหลด
คือ โอ้บ่ว่าแล้วยายถ่ายคลิปพร้อมพี่แล้ว
จ้าจ้า จ้าขายโหลดซีมได้จับได้หอม
อืม
อ่อนนิ่มดี
อืมอืมอืม
อ่อนหอมดี
อ่าอ่อนหอมดี
แป๊บเดียว
ครับครับ
จ้าเอาสองแม่นบ่เอาสองแม่นบ่เจ
แซ่บแล้วเอาซองบ่หรือเอาร้อย
เอาสองบ่เจ
อืมอร่อยอร่อยอ่ะ
เอาซอยจักนี่เนี่ย
ไม่อีบ่เบิดไหม
ซอยจักร้อยห้าสิบได้บ่ยายแถมให้
เบิดทันที
บ่แล้วยายเฮ็ดเป็นถุงให้นี่ล่ะ แม่ก็รับเพิ่นขายแหม
เบิด เบิดหม้อบ่
จ้าหมดบ่นี่เนาะเอาหมดบ่บ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
เอาไปแจกพี่แจกน้อง
เอาไปใส่หลายๆเด้อ
ใส่ให้หลายอยู่กันนะเลยเปิดปานนี่ล่ะเจคนสวย
เพิ่นก็หลับมาเนาะเว้ย
เออรับคนขายนี่ล่ะยายก็พอได้ค่าหาสิบเอา
ถุงละยี่สิบพุ่นบ่
จ้าเดี๋ยวยายแถม
สามหมูห้าบอ
เอาร้อยหนึ่งแม่
จ้า
เขาขายสามหมูห้าสิบได้ใหญ่
อ่าสามถุงห้าสิบเด้ไปซื้ออยู่ทางอันนี้ไปนี่ก็สามถุงห้าสิบเอามาขายนะมันบ่ยาย
เออ
ฮะ
หก
เอาสองร้อยแม่นบ่ยายสิแถมให้สาม
บ่ร้อยเดียว ถ้ายายลดตามที่อันนี้เด้
ร้อยเดียว
รวมกันเอารวมกันก็ได้เอาอันนั้นเท่าได้นะร้อยหนึ่ง
เอา ร้อยหนึ่งแล้วก็พอซิมไปหลายซิมไป
ร้อยหนึ่ง
เอาเอาสามอันรวมกันอันนี้ร้อยหนึ่งพอดีเนาะ
สั่งในแอนตอตอนะกิโลละกิโลละร้อย
เราไปคิดโดนให้แต่ไม่ภาพเลย
ส่งต่อต่อน่ะนะ
เออ สั่งต่อตอน่ะ
โอ้ เขาเมากระทั่งเขาต่อต่อมันสิ
อืมกิโล
มันคือว่าหาบขายจุดเด่นอยู่
กิโลละร้อย
เอาเขามาหอนแล้วแซ่บบ่
บอเฮโบเป็นแข่งกันแหละ
อันนี้
เออบางบางเจ้ามันจะเป็นอันข้าวแข็งๆอ่ะ
เออทำ
อืม
ข้าวตำ
ไม่เป็น
แต่บ่มีมะพร้าวที่บ่มีมะพร้าวเป็นข้าวล้วนๆซื่อๆอืม
แข็งๆอ่ะ อืม ต่อต่อมันก็มีบ่ได้แล้วมันก็เน่าแล้ว
เออเป็นเลขขายเลขมากบ่ล่ะ
บ่จ้า เป็นคนธรรมดาบ่มีเงินค่าเล็ก
ได้เงินเงินมือน้ำเพลินบ่
มันเป็นเจ้อสังหาแม่
ได้เงินน้ำเพลินบ่ได้เงินมือน้ำเพลินบ่
บ่ได้จ้า
บ่ได้หรอกเงินน่ะมัน
แสดงว่า
ได้อยู่จ้า
ไล่
คนรวยล่ะเนาะ
ได้ก่อเป็น
จะลองเงินหมื่น
ได้ก็
คนจนก่อจ้ะ
ดิสาย
ฮะ
เป็นคนจนก่อจ้ะ
สาย
เป็นคนจน
จ้า
พี่แต่บ่ได้ซ้ำ
เอาของหลากอ่ะไข่สามอันนี้สาม
ร้อยหนึ่งค่ะเดี๋ยวเจ๊
จ้ะอีหลาว่าบ่หนุกแม่จะหาที่บาทเนี่ยเนาะย้ายยางหลายบาทหรอได้ขอซอยจากสามห่อเนี่ย
โมเมนโอ้ใหญ่จะเห็นน้อยลงน้อยลงนะ
โอ้ยบ่หน่อยลงดอกกับหกห่อยายก็แถมให้ได้ธรรมดาหาห่อลอยเนาะยายก็ยังอยากขายเมิดว่า
ห้าร้อยห้าหัวร้อย เขาขายถูกกันละยาย
ให้ลำลำรวยๆได้หล่ะเด้อ
อืม
เมืองเลยนะเบิดเมืองเลยเลยเขาขายอย่างนี้แหละเอาแท้ๆ
นี่จ้ะข้าวเม่า
กระแมนล่ะแม่บ่ได้ว่า
สามถุงละสามถุงสามถุงห้าสิบแมนอยู่
จ้ะ
เอาใส่ตู้ไว้มันที่แซ่บอยู่บ่
ข้าวเม่าจ้ะ
แซ่บแต่ยำ
เอาก็ได้เอาห้าสิบบาทก็ได้ไปบ่เพราะว่ามื้อนี้วันหยุดพ่อหนูบ่ได้ออกมา
จ้ะจ้ะ อืม
ถุงละยี่สิบเด้อจ้ะ
เพราะปกติถ้าเกิดว่านี่ซื้อให้เราแล้วเราเรามากินนะพ่อกับแม่
อืม อืม สามถุงห้าสิบจ้ะ
ก็ต้องได้ไปใส่ตู้เย็นไว้
บัดยามนั้นเฮาก็จังอันจังเอาไปใส่อันใส่
ลูกชายไม่ชอบกินใช่ไหม
รูปนะ
น้ำเวลา
ยายก็ปากหวาน
ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย
ร้าน ซื้อขายมันเป็นคืออะไร.